สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้กลับมาพบกับคุณครูนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้ครูจะชวนเด็กๆมาทบทวนพยัญชนะไทยนะคะ แต่ครูยังไม่บอกนะคะว่าเราจะมาทบทวนพยัญชนะตัวอะไรกันบ้างครูจะชวนเด็กๆไปฟังเสียงปริศนาค่ะ ได้ยินไหมคะ ทีนี้นะคะ เด็กๆบอกครูอ้อยได้ไหมคะว่าเสียงปริศนาที่เด็กๆได้ยินคือเสียงของพยัญชนะไทยตัวไหนเอ่ย นะคะมีหลายตัวเลยเด็กคิดว่าตัวไหนคะ ใช่แล้วค่ะ เสียงที่เด็กๆได้ยินนะคะ คือเสียงของพยัญชนะตัวลอลิงนั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะครูอ้อยขออีกหนึ่งเสียงนะคะ เสียงมาค่ะ เด็กๆคิดว่าเสียงที่เด็กๆได้ยินคือเสียงของพยัญชนะไทยตัวไหนคะ เก่งมากค่ะพยัญชนะตัวมอหมานั่นเองค่ะ วันนี้นะคะครูอ้อยมีเสียงปริศนาให้เด็กๆแค่2เสียงนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันค่ะว่าพยัญชนะที่เหลือนะคะ มีตัวอะไรกันบ้างค่ะ
โอ้โห เด็กๆคะดูสิคะพยัญชนะ ของครูติ๊กค่ะขึ้นมาแล้วค่ะ เด็กๆดูสิคะตัวไหนที่เหมือนกันคะ ใช่แล้วค่ะยอยักษ์นั่นเองที่เหมือนกันค่ะ เด็กๆคะเด็กๆมาท่องคำของจองยอยักษ์กับครูติ๊กนะคะ ยอยักษ์วัดโพ ตัวโตเขี้ยวใหญ่ ยักษ์มีน้ำใจ ให้เฝ้าวัดเอ่ย เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ
ว้าว เด็กๆคะเด็กๆเห็นอะไรข้างบนนี้ไหมคะ มีพยัญชนะที่เหมือนกันด้วยค่ะ ตัวอะไรนะคะเด็กๆคะ เก่งมากค่ะวอแหวนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาท่องคำของจองวอแหวนไปพร้อมๆกันนะคะวอแหวนสีทอง เจ้าของสวมใส่ ประดับนิ้วไว้ถูกใจจริงเอ่ยเดี๋ยวเรามาพบกับพยัญชนะตัวต่อไปเลยนะคะ
เด็กๆคะเดี๋ยวเด็กๆมาตามหาพยัญชนะที่เหมือนกันกับครูอ้อยนะคะ โอ้โหพยัญชนะครูอ้อยมาแล้วค่ะ เด็กๆคิดว่ามีพยัญชนะตัวไหนคะที่เหมือนกัน หาเจอไหมคะ ใช่แล้วค่ะมีสองตัว พยัญชนะตัวนั้นที่เหมือนกันก็คือลอลิงนั่นเอง เดี๋ยวเรามาอ่านคำคล้องจองตามครูอ้อยกันนะคะลอลิงซุกซนอยู่บนต้นไม้ ชอบปีนชอบไต่ ว่องไวจริงเอ่ยเก่งมากค่ะเด็กๆไปตามหาพยัญชนะตัวอื่นต่อได้เลยค่ะ
ค่ะเด็กๆค่ะครูปอมีพยัญชนะไทยให้เด็กๆได้ดูนะคะ ว่าตัวไหนเหมือนกันบ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ตัวพยัญชนะมอม้าค่ะ เราจะมาท่องคำคล้องจองของพยัญชนะมอม้ากันเลยนะคะ มอม้าแผ้วคล่อง ว่องไวจริงหนอ คนขี่ก้มย่อ ม้าห่อวิ่งเอ่ย เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ
ว้าว เด็กๆค่ะคุณผู้ชมก็มีพยัญชนะเยอะแยะเหมือนคุณครูทุกท่านเลยค่ะ เด็กๆลองดูสิคะว่าพยัญชนะตัวไหนที่มันเหมือนกันเอ่ย ใช่แล้วค่ะรอเรือนั่นเองค่ะ เด็กๆค่ะเรามาท่องคำคล้องจองรอเรือกันนะคะ รอเรือแล่นไป อยู่ในแม่น้ำอากาศยามค่ำชื่นฉ่ำใจเอ่ยโอ้โห เด็กๆค่ะเก่งมากเลยค่ะ หลังจากที่เราท่องคำคล้องจองพยัญชนะไปแล้ว ครูมดส้มจะมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าวันนี้เราเรียนพยัญชนะตัวไหนไปบ้างเอ่ยมีทั้งหมด 5 ตัวค่ะ ตัวที่ 1 ก็คือมอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง และก็วอแหวนค่ะ เราเรียนทั้งหมด 5 ตัว ตอนนี้จะชวนเด็กๆไปทบทวนการผ่านแบบฝึกหัดนะคะ เด็กๆ เตรียมหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ เตรียมดินสอกับสี แล้วไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ
เด็กๆเปิดหนังสือไปที่หน้า 28 ค่ะ จงโยงเส้นจับคู่พยัญชนะที่เหมือนกัน ข้อที่ 1 ค่ะ พยัญชนะมอม้า มอม้าอยู่ตรงไหน เด็กๆโยงเส้นเลยค่ะ เหมือนตัวอย่างครูติ๊กเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 ยอยักษ์ ยอยักษ์มีไหนคะ โยงเส้นเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 รอเรือ รอเรือมีตรงไหนคะ โยงเส้นเลยค่ะ ข้อที่ 4 ลอลิง ลอลิงอยู่ตรงไหนคะ โยงเส้นเลยค่ะ ข้อที่ 5 วอแหวน วอแหวนอยู่ตรงไหน โยงเส้นเลยค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ เสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปลงในไลน์กลุ่มให้คุณครูและเพื่อนๆดูด้วยนะคะ
ค่ะเด็กๆค่ะเด็กๆก็ได้ทบทวนพยัญชนะไทยมอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง แล้วก็วอแหวนไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ อยู่ที่บ้านอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ วันนี้ครูปอและคุณครูทุกท่านขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย